ก็มาที่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ กดตัว W นะคะ หรือว่าตัว W แล้วก็ไปที่โปรแกรม Word นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการสร้าง ประวัติส่วนตัวของเองนะคะ ในระดับชั้น ป สาม นะคะ ประวัติส่วนตัวโดยมีเกณฑ์กำหนดต่างๆ ก็คือ หนึ่ง จะต้องมีการออกแบบเส้นขอบนะคะ เลือกเส้นขอบที่เราต้องการนะคะ เลือกแล้วตกลง สอง cursor ที่กระพริบเนี่ยเขาเรียกว่า cursor นะคะ ไปที่หน้าแรก ให้ขนาดนะคะ ตามที่ครูกำหนดก็คือ ยี่สิบแปด ถ้าไม่ทำตามที่ครูกำหนดนะคะ ในขั้นตอนการทำจะจะไม่ได้คะแนนเต็ม อยู่กึ่งกลางใช้สีแดงตัวหนาแล้วก็มีเส้นใต้นะคะ ประวัติ การเปลี่ยนฟอนต์ให้เปลี่ยนตรงนี้นะคะ ลบก่อนแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ ประวัติ ส่วนตัวนะคะ เสร็จแล้วกด enter ต่อจากนั้นเราก็จะไม่ให้มีเส้นใต้ ขนาดฟอนต์แค่ ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบแปด สีเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแทนนะคะ พิมพ์ว่าชื่อนะคะ อันนี้สมมุติชื่อมาดีนะคะ สวยมาดี นามสกุล นามสกุลกลางป่านะคะ แล้วก็กดชิป เออ กดแท็บนะคะ กดแท็บครั้งหนึ่ง มันก็จะกระโดดไปไกล ตรงนี้นะคะ มันจะอยู่กึ่งกลางใช่ไหม เราให้ชิดซ้ายนะคะ ให้ประวัติส่วนตัวอยู่กึ่งกลางก็พอแล้ว พอกดแท็บครั้งหนึ่งนะคะ มันจะกระโดดมาอยู่ตรงนี้นะ ตามด้วยชื่อเล่น สมมุติว่าชื่อปิงปองนะคะ กด enter เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนสีแต่ละ อย่างนะคะ กด enter ปุ๊บนะคะ ก็ตามด้วยชั้น ประถม ศึกษา ปีที่ สามทับหนึ่งนะคะ กดแท็บอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตามด้วยอายุ ปัจจุบันอายุ เจ็ด ปีนะคะ สมมติกด enter อีกครั้งหนึ่ง อา อาศัยนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะคะ อาศัย อยู่ที่ บ้าน สันป่านะคะ สมมุตินะคะ กดแท็บนะคะ แล้วก็ตามด้วยอยู่กับ พ่อแม่พี่น้องตายายก็ว่าไปนะคะ เสร็จแล้วกด enter อีกครั้งหนึ่ง อาชีพในฝัน พิมพ์ข้อมูลไปก่อนแล้วค่อยตกแต่งตามกำหนดเกณฑ์ที่ครูบอกนะคะ อาชีพ ในฝัน ก็จะเป็น ตำรวจพยาบาลทหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ จากนั้นตามด้วยกีฬาที่ชอบ กีฬาที่ชอบ ปิงปองมวยอะไรก็ว่าไปนะคะ ว่ายน้ำยังไงก็ว่าไป ฟุตบอลอย่างเงี้ยว่าไปเลยนะคะ พิมพ์ไปเลย ต่อจากนั้นก็ตามด้วยสีที่ชอบ แล้วก็กด เคาะหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีที่ชอบ สีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีเขียวก็ว่าไป แล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ แล้วก็เคาะครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราไม่ชอบ อ่ะ ต่อจากนั้นเราจะมาตกแต่งกันนะคะ เราจะไม่ใช้สีเดียวกัน ชื่อเล่นอีกสีหนึ่ง ชื่อเล่นเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าสีเพิ่มเติมจะอยู่ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็มาเลือกที่มาตรฐานสี แล้วก็เลือกสีต่างๆที่เขามีให้ ต่อจากนั้นระดับชั้นก็อีกสีหนึ่งนะคะ ระดับชั้นก็อีกสีหนึ่ง และอายุอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยนสีก่อนนะ แล้วค่อยทำขั้นตอนอื่นต่อไป ที่อยู่นะคะ ก็อีกสีหนึ่ง อันนี้เป็นการปรับเปลี่ยนสี จะได้ทำเป็นนะคะว่าการเลือกสีเลือกตรงไหนเปลี่ยนสียังไงนะคะ เลือกสีเพิ่มเติม นอกเหนือจากสีที่เขามีให้เราก็สามารถเลือกเพิ่มเติมได้อ่ะสีมันใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นสีอื่น อาชีพในฝันนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ใกล้ๆกับตัว A นะคะ ก็คือคลิกตรงสามเหลี่ยมข้างๆ แล้วเอาเมาส์ไปชี้นะ ยังไม่ต้องคลิก มันก็จะเป็นสีพื้นหลังของตัวหนังสือ อ่ะ สมมติว่าเราเลือกสีนี้ แล้วก็คลิกอาชีพในฝันของเรานะคะ อันนี้คือให้รู้ว่าเป็นขอบของตัวหนังสือนะคะ กีฬาที่ชอบนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง ตามที่ต้องการ แล้วก็สีที่ชอบนะคะ สีส้มก็คือสีส้ม เราก็ใช้ใช้สีส้ม สีฟ้าก็ใช้สีฟ้า ตัว A นะ ตัว A คือเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีตัวอักษรต้องคุมให้หมดนะคะ ถึงจะเป็นสีตามที่เราต้องการ ตามที่เราสั่งการได้ ถ้าคุมไม่หมดคุมแค่ครึ่งเดียวมันก็จะเป็นตามที่เราสั่ง สีแดงนะคะ แล้วก็ถ้าสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ ก็อย่างเราไม่ชอบทุเรียนเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวขีดทับทับหรือขีดค่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ อันนี้เป็นการรู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือในการพิมพ์งานแล้วก็เปลี่ยนสีแล้วก็เครื่องมือต่างๆที่อยู่ในหน้าแรกนะคะ เพื่อใช้เป็นนะคะ ใช้ให้เป็นนะ อ่ะ มีแค่นี้นะคะ แล้วก็เก็บคะแนนตามที่ครูกำหนดให้นักเรียนฝึกปฏิบัติโปรแกรม Word เปิดขึ้นมาแล้วก็ทำงานตามนี้เสร็จแล้วส่งนะคะ เดี๋ยวมีคะแนนให้ตามเกณฑ์และตามหัวข้อนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ